เมื่อเราทำการตรวจนับเสร็จกระบวนการขั้นตอนที่ 9 ก็คือการปรับปรุงยอดค่ะ การปรับปรุงยอดก็คือการนำเอายอดที่เราทำการตรวจนับได้นั้นมาทำการปรับปรุงด้วยการเข้าไปที่ระบบงานสินค้าคงคลังแล้วเลือกปรับยอดคลัง เรากดปุ่มบันทึกรายการปรับยอด ใส่ข้อมูลเลือกคลังที่ต้องการปรับยอด ให้เรากดเลือกนำรายการจากใบตรวจนับสต็อก เพื่อให้รายการที่เราทำการตรวจนับเข้ามาอยู่ในรายการปรับยอดสินค้าคงคลังค่ะ เราก็ทำการปรับยอดตามจำนวนที่เรานับได้จริง หากรายการไหนที่ตรงอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องไปแก้ไขอะไรค่ะ ซึ่งการปรับยอดจะอนุญาตให้ทำได้เฉพาะในช่วงแรกของการใช้งานระบบ ซึ่งอาจจะมีข้อผิดพลาดได้ แต่หากเป็นการใช้งานที่นานแล้ว 1 ปี 2 ปี เราไม่ควรจะมาทำการปรับยอดเนื่องจากเป็นการผิดแต่หากว่าจะต้องมีรายการไหนที่จะต้องทำการปรับยอดจริงๆ ควรจะเก็บหลักฐานไว้ด้วยว่ายอดที่หายไปหายไปจากที่ไหนค่ะ เมื่อทำการตรวจปรับเสร็จเรียบร้อยก็กดปุ่มบันทึก เมื่อเรากดปุ่มบันทึกแล้ว ยอดในคลังก็จะตรงตามความเป็นจริงค่ะ